ตัวจริงยิ่งหล่อกว่าเดิม
เป็นไงเป็นไงเป็นไงวันนี้
ขอบคุณครับ
สมการรอคอยไหม
ค่ะ
เราต้องแต่งไหมเป็นหมาล็อกหมาล็อกหมาล็อก
อ่า อ่าใช่
โอ้ยเดี๋ยวนะ มีหูอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งเห็นเขาสเปนเดอร์
เขามีอันนี้เป็นแฟนคลับที่แบบเดี๋ยวจะได้มาใกล้ชิดกับคุณแจมด้วย
เขาพร้อมเขาพร้อม
อ๋อเดี๋ยวมีเล่นเกมกันใช่ไหมโอเค
ใช่นะคะก็คือวันนี้เราจะมาเป็นแบบว่าในธีมแบบว่าเป็นแบบร็อก
ครับ
ทำไมถึงมาเป็นธีมร็อกเพราะว่าตามแบบ MV เขาเป็น hard rock เหรอ
ใช่เป็นหมาล็อกไงฮะเห็นน้องบุญไหมน้องบุญที่เป็นแบบเนี่ยพระเอกเขาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหมเขาล็อกขนาดนั้น
อ๋อ
ผมแพ้เขาไม่ได้กล้ามเขาใหญ่ขนาดนั้นผมก็ต้องสู้
อ่า ค่ะก็เลยต้องสู้กับเขา
ครับ
ใช่
ถามคุณแจมหน่อยปกติเคยเลี้ยงสุนัขไหมครับ
แล้วก็เลยต้องมาร็อก
เคยเลี้ยงครับแต่ก่อนมีน้องชื่อว่ากีตาร์
ครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็นานแล้วนานนานมากแล้วครับตอนนี้น้องก็ไปเป็นมนุษย์ไปเป็นคนแล้วแหละ <laughs> ตอนนี้ก็เคยเลี้ยงนานมากเลยครับแต่ตอนนี้ไม่มีเวลา
อื ม
อื
ครับผมอ่ะคราวนี้พูดถึงการที่ไปทำ
ม
MV แบบนี้
ครับ
แนะนำผลิตภัณฑ์ดีกว่าว่าการที่เราไปทำ
อ่า
MV แบบนี้ได้รู้จักเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วอยากจะแนะนำอะไรบ้าง
จริงๆของเมื่อกี้ออกเสียงกันถูกยัง มาโว ผมพาทำไปตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้ว เอาโอเคก็ของหมาโวนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งอาหารแห้งอาหารเปียกนะครับมีทั้งแบบที่เป็นไอ้ที่ชอบมากไอ้ที่เป็นแบบ
ผงไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเพาเหรอ
อ่าใช่เป็นเพาครับ
อ่า
ครับ
ใช่ที่เป็นเหมือนเจลลี่อ่ะที่เอาให้
ครับ
อ่า
ไว้ให้น้องหมากินปกติเราไม่
อันนั้นอร่อยอันนั้นอร่อยจริง
ชิม
เนี่ยที่ผม
<laughs> หมายถึงว่าน้องหมาใช่ไหม
ก่อนที่เราจะให้น้องสุนัขของเราเนี่ยเราต้องชิมก่อน
เราต้องชิมก่อน
จริงเหรอครับ
ปลาครับผมยังชิมเลย
โอ้พี่สุดยอดมาก
ไม่ได้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูแต่ว่าคราวนี้พูดถึงนะฮะในการที่เมื่อกี้บอกว่าลองเป็นแบบ
ครับ
pouch นะครับหรือว่าเป็นแบบเจลเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีถ้าสมมุติว่าแนะนำดีกว่าคร่าวๆ
อ่าฮะ
เราเห็นรูปแบบแล้ว
ครับ
ในเรื่องของการแนะนำแต่ละประเภทเนี่ยเราคิดแนะนำยังไงบ้าง
เออหมายถึงว่าเป็นประเภทแบบ
เช่นสมมติว่าเอ้ยถ้าสมมติคุณไปเที่ยวคุณพกแบบว่าเป็นกระป๋องดีกว่า
อ๋อ จริงๆอ่ะผมว่าเจ้าของสุนัขตัวเองอ่ะน่าจะรู้จักสุนัขตัวเองดีว่าชอบกินแบบไหน
ครับ
ถ้าอย่างแบบผมแนะนำถ้าอย่างน้องน้องกีตาร์ของผมอย่างเงี้ยก็เขาจะชอบเป็นอาหารเม็ดมากกว่า
ครับ
ถ้าเป็นอาหารเปียกให้กินอ่ะเขาไม่ค่อยไม่จะไม่ค่อยกินเลย
อืม ครับ
ใช่ครับแต่ว่าในสมัยก่อนอ่ะยังไม่มีที่เป็นแบบแบบที่เป็นซอง
อ่า
แบบสะดวกแบบเนี้ยผมว่าแบบเนี้ยน้องหมาตัวไหนเจออะก็โดน
อืม
เพราะวันที่ถ่าย MV กันนะครับเห็นโดนทุกตัว
ค่ะ อ่า
ก็คือแบบเจอไอ้ตัวที่เป็นซองเป็นเพานี่เข้าไปนี่คือเรียบร้อยเลย
มันก็จะกลิ่นเนื้อหอมอร่อยกินง่ายค่ะก็จะมีจริงๆจะมีหลากหลายแล้วแต่ว่าน้องหมาแล้วแต่สายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครชอบแบบไหนจริงๆเขา
ใช่ครับ
ครับ
ก็มีหลากหลายรสชาติด้วย
ผมว่าแล้วแต่ว่าที่เราจะไปไหนด้วย
สะดวกแบบไหนดี
ถูก
สะดวกไปไหนด้วย
กว่าเนาะบางทีแบบว่าเอาสุนัขไปฝากบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้ก็
ใช่
ใช่ครับ
สามารถที่จะพกแบบ pouch ได้เลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วคุณแจมรู้สึกยังไงบ้างได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางมาโว
โอ้ยจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะฮะที่ไว้ใจให้ผมไปจริงๆผมได้ฉายาหมายักษ์มาตั้งแต่ตอนที่เล่นคุณชาย
ค่ะ
นานมากที่แฟนๆเขาตั้งให้
ทำไมอ่ะ
ก็รออยู่ว่าแบบเอ๊ะจะมีแบรนด์ไหนมาไหมอย่างเงี้ยสุดท้ายหมาโวก็เลือกเราอันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็
ครับผม
สนับสนุนผมตั้งแต่ตอนโอ้โหตั้งแต่คอนเสิร์ตครั้งนั้นเลยครับที่เปิดตัวว่ามีการแบบทำงานร่วมกับแบรนด์อย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณแจมครับผมไม่รู้จะขั้นคุณยังไงดีแต่ว่า
ครับ อะไรนะ
อ่าโอเค
ผมให้คุณหันหลังก่อน
อ๋อโอเคโทษครับ
เขา เขาจะบอกว่า
ครับผม
เขาจะบอกว่าด้วยความที่ว่า
ผมหาช่องว่างไม่ได้แล้วจริงๆครับ
โอ้
โอเคไหมครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผมด้านหลังตอนนี้เครียดกันเป็นแถวเลยฮะ
เอางี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าให้ปิดหน้าต่างไง
ครับ ครับผม
เออ
ครับ
รู้กัน
ผมไม่กล้าจะส่งซิกยังไงครับจะเอาไปปิดแบบนี้ให้ก็รู้
ห้ามเสียงดัง
ไหนๆจะรู้กันอยู่แล้วก็ครับ
เออ ขอโทษทีฮะเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาแล้วชาวล็อกมันแน่นหน่อยฮะ
อ่า
ไม่ผมว่าแล้ว